แคนดี้จอมแก่น เล่มหนึ่ง อี พี หนึ่ง ณ หมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ทางทะเลสาบตอนใต้ของรัฐมิชิแกน สหรัฐอเมริกา มีโบสถ์เลี้ยงเด็กกำพร้าอยู่แห่งหนึ่ง แควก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  แควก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  เป็ดน้อยร้องอยู่หน้าสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า แล้วซิสเตอร์ก็เปิดประตูออกมาพบกับเด็กน้อยคนหนึ่ง พร้อมจดหมายเขียนบอกว่า ช่วยเลี้ยงเด็กคนนี้ด้วย แกชื่อแคนดี้ และระยะเวลาก็ล่วงเลยผ่านไป เด็กน้อยค่อยๆเติบโตขึ้น แคนดี้ แคนดี้ อย่าแกล้งแอนนี่นะจ๊ะ ค่ะ อืม แคนดี้ทำอีกแล้วใช่ไหมจ๊ะ ไม่ใช่ค่ะ พวกทอมเขารังแกแอนนี่ค่ะ หนูร้องไห้เพราะพวกทอม ไม่ใช่แคนดี้หรอกค่ะ แควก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  แคนดี้ หนูกลัวพวกลูกเป็ดมันหลงทางนะคะครูเรน <laughs> ครูโพนี่คะ แคนดี้ซนมากๆเลยนะคะ อืม ฉันรู้ แต่ว่าเวลาที่แกทำอะไรก็จะมีเหตุผลเสมอไม่ใช่เหรอคะ อย่าลงโทษเธอเลยนะ แถมแกยังเป็นเด็กที่แข็งแรงที่สุดอีกด้วย ควักตุบ แคนดี้ ลูกนกมันตกลงมาจากต้นไม้นะคะ แคนดี้ตั้งใจจะจับมันขึ้นไปไว้ โห แอนนี่ มีเหตุผลอีกแล้ว เฮ้อ ดูดูแอนนี่จะรักแคนดี้มากๆนะคะ สองคนนี้เข้ากันได้ดีจริงๆ <laughs> สุขสันต์วันเกิดจ้า แคนดี้ เร็วๆ แอนนี่ รอฉันด้วย สุขสันต์วันเกิดจ้า แอนนี่ หืม <laughs> จริงๆแล้วพวกเราเกิดวันอะไรก็ไม่รู้ อย่าร้องไห้ไปเลยนะ แอนนี่ ก็วันนี้ไม่ใช่หรอ ที่เป็นวันที่เราเจอกันที่นี่เมื่อหกปีก่อน วันนี้ล่ะ วันเกิดของเรา แต่ฉันอยากมีพ่อมีแม่ ฉันอยากให้พ่อแม่อวยพรวันเกิดฉัน แอนนี่ ดูนี่สิ นี่เป็นจูบจากแม่ และส่วนนี้ก็จากพ่อ แคนดี้ <laughs> ดูหน้าแคนดี้ตอนนี้สิ <laughs> ขอบใจมากนะแคนดี้ ฉันรักเธอที่สุดเลย เราจะไม่พรากจากกันนะ แคนดี้ แน่นอน แอนนี่ แคนดี้ แคนดี้อยู่ไหนอะ อยู่นี่ แอนนี่ รู้ไหม ทอมกำลังจะไปแล้วนะ ฉันรู้แล้ว ถึงได้ปีนมาดูนี่ไง ชาวนาผู้ใจบุญ รับทอมไปเลี้ยง โตขึ้นเขาก็คงเป็นเกษตรกรที่ดี ดูท่าทางเขามีความสุขดีเนาะ แต่ฉันไม่อยากเป็นชาวนา ฉันอยากให้พวกเศรษฐีมารับฉันไปเป็นลูกสาว และแคนดี้ล่ะ ฉันเหรอ จะเป็นใครก็ได้ทั้งนั้นแหละ ถ้ามีคนจะเอาฉันไปจริงๆแล้วก็ ครูเรนคงทำหน้าพิลึก แล้วคงพูดว่าฉันนี่จอมซนจริงๆ <laughs> ใช่สิ ถ้าขืนเธอยังทำตัวแบบนี้แล้วก็ คงไม่มีใครมารับเธอไปเลี้ยงหรอก อะ ครูเรน ครูโพนี่คะ เด็กๆหลับกันหมดแล้วล่ะค่ะ เฮ้ย เขายังชั่วหน่อย โดยเฉพาะแคนดี้ แกเป็นเด็กที่มีผิวขาวมาตั้งแต่เกิด มิน่าล่ะ ถึงได้ตั้งชื่อว่าแคนดี้ไว้ ในตอนนี้รู้สึกว่าแกจะเป็นเด็กที่ซนที่สุดของบ้านเราเลยนะ แกชอบเล่นปีนหลังคาไปต้นไม้ เรื่องนี้คงไม่มีใครทำได้เหมือนแกหรอก อย่าห่วงเลยนะคะ คุณครู ดิฉันจะปราบแกให้อยู่มือเลย <laughs> งั้นเหรอคะ รับรองค่ะ เด็กที่นี่ทุกคนเป็นเด็กดี ฉันอยากให้เด็กทุกคนที่นี่มีแต่ความสุข และแคนดี้กับแอนนี่ก็หลับไหลไปในค่ำคืนนั้น จบ อี พี ที่หนึ่ง โปรดติดตามตอนต่อไป